อ้าวเบนเบนน่ารักจังเลย
Okay.
สวัสดีค่ะ ว้ายสวยกันทั้งคู่เลย นี่ก็แม่ซื้อรองเท้าให้คนละคู่ แล้วรู้หรือเปล่า นี่ซื้อเสื้อให้ด้วยนะ อากาศจะหนาวละอ่ะเชเบลใส่ก่อน
โอ๊ยนี่ไทดัสแล้วแม่เธอไปไหนเนี่ยอยู่กับฉัน
หูยทุกคนดูสิอย่างกับฝาแฝดกันนี่
เฮ้ยไทดัสดูสิ แม่เธออะเอาใครมาเลี้ยงอีกแล้วเนี่ย
จ้าเอ๋ โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะหนูใส่เสื้อนะคะอ่ะเสื้อใหม่ อากาศมันหนาวแล้วค่ะทุกคน เนี่ยที่พายอยากจะต้องดูแลลูกๆของชิคกี้พายให้ดูแบบอันนี้หน่อยนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหมือนฝาแฝดหรือเปล่านะคะ
โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวป้าเข้าไปเคลียร์เอง ไปกัน
ว้าวเสร็จแล้วอุ้ยสีเหลืองชุดสีชมพูสีม่วงอุ้ย
นี่ ไอชิคกี้พายนี่เธอเอาลูกเต้าหลานเหลนโหลนใครมาเลี้ยงเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
อะไร อ้าวก็เชอร์เบลกับชาเลตไงลูกสาวฉันสองคนเหมือนฝาแฝดหรือเปล่าคะเธอ
นี่เธอจะเลี้ยงเพิ่มนะไม่ว่าหรอกนะแต่เธอดูคนนี้ด้วยนี่ฝากไว้กับฉันเป็นอาทิตย์แล้วนะเนี่ย
ใช่แต่ว่าขอโทษนะ อากาศมันหนาวแล้วอะฉันซื้อเสื้อแค่2ตัวให้ไอ้2ตัวเนี้ยลืมซื้อให้ไทดัสเลยอะเธอ
นี่เธอก็ไม่ได้หรือเปล่าเธออะเอาอีกแล้วนะเอาลูกใครมาเลี้ยงเนี่ยก็ไม่สนใจคนนี้อีกแล้วเนี่ยครั้งก่อนก็เหมือนกันเธอก็ไม่เคยจะสนใจไทดัสเลยนะใช่ไหมลูก
เอ้าเชเบลไปโน่นละไปชาเลตไปค่ะคุณเธอดูสิลูกฉันน่ะเฮ้ยมันน่ารักน่าเอ็นดูนี่ไทดัส you ก็ใส่เสื้อตัวเก่าๆของ you ไปก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปดูชาเลตกับเชเบลก่อนชาเลตบ๊ายบายชาเลตบ๊ายบายก่อน
ไม่เป็นไรนะลูกโอ้ยดูสิซึมไปเลยอะน้อยใจเหรอ
ใจ
โอ้ น้อยใจเหรอลูกโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรนะเล่นกับป้าก่อนโอ้ยไป อะไรนะ
อาเบล
ใช่โอ้
โม
แม่ไม่สนใจ
อาเป็น
อ๋อโอเคโอเคไป เลชิคกี้พายเนี่ย มันชักจะเอาใหญ่อีกแล้วนะแจ็คกี้อะไม่ยอมแน่คราวเนี้ยคอยดูเถอะถ้ามาละทิ้งไทยละอีก
อาเป็น
แจ็คกี้จัดการเองค่ะทีมแจ็คกี้เชียร์แจ็คกี้ด้วยนะคะ
โอ้ยสนุกไหมคะอุ้ยทำไมหนูไม่นั่งกับน้องล่ะคะ เอ้าคุณนาย มาแล้วเธอ อุ้ยทำไมวันนี้แต่งตัวน่า
รักจังเลยเนี่ยอุ้ยคนนี้ก็น่ารัก
นี่เธอ
มา
งั้นน่ะฉันฝากชาเลนมาหน่อยนะเดี๋ยวฉันน่ะขอตัวไปทำธุระจ่ายบิลค่าไฟก่อนเขาจะตัดค่าไฟบ้านฉันแล้วว่าจ้ะ
ได้ โอเคนี่ขอบใจนะที่ดูแลลูกฉันให้อ่ะ
นี่ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวชาเลตอ่ะฉันดูแลให้
โอเค
เธอไปทำธุระ
ไปก่อนนะ
จ้า หุยงั้นไป เราเข้าบ้านดีกว่าลูกไป ลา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  หุยทุกคนวันนี้เหมือนคุณนายมีลูกแฝดเลยนะคะน่ารักไหมคะดูสิคนนี้เชอร์เบลคนนี้ชาเลตใช่ไหมลูก ใช่ไหม
นี่ไทดัสไม่เป็นไรนะลูกไปเล่นกับป้าดีกว่า อย่าซึมเลย
อุ้ย แต่ดูคนนั้นสิ ทำไมแต่งตัวแบบนั้นน่ะดูไม่เห็นจะน่ารักเหมือนหนูสองคนเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยยายคุณนายแต่งตัวนี่ไม่ให้เกียรติเทศกาลเลยนะยะหล่อน
ก็พวกเราสามคนอ่ะแต่งตัวแบบเนี้ยออกจะสวยน่ะนี่เธอสองคนอ่ะแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ยหุย ทั้งหลานทั้งป้าแต่งตัวอะไรของเขาเนี่ยไม่เห็นจะน่ารักเลยใช่ไหมคะเด็กๆ
ไม่ต้องไปฟังนะลูกนะ โอ้ยนี่เขาก็เป็นเด็กอยู่ก็อย่าไปว่าอะไรเขาสิไปไหนก็ไปเลยไปเฮ้ยอย่าไปฟังนะลูกนะ เสียงนกเสียงกาพวกเนี้ยไปลูกไป ให้ดันลูก อย่าไปมองนะลูก
ไปดีกว่านะปะ
อุ้ยน้องเบนชอบไหมเสื้อสีชมพูเนี่ยเหมาะกับชิคกี้พายนะอ้าวไทดัสแจ็กกี้อยู่นี่เอง
พี่สวัสดีครับ อ้าวไทดัส
สวัสดีจ้ะนี่เธอพาเบนมาอีกทำไมเนี่ยฮะ
โอ้ยโธสงสารเด็กมันน่ะนี่เบน ตามสบายเลยนะแล้วเนี่ยของขวัญที่อยู่ตรงนั้นน่ะเราอ่ะจะจัดคริสต์มาสนี่จัดต้นคริสต์มาสอ่ะเรียบร้อยแต่ว่าขนมในนั้นอ่ะถ้าเบนอ่ะอยากจะกินอ่ะกินได้เลยนะ
ไม่ได้นี่เป็นของไทดัสเธอจะมาให้เบนน่ะหยิบฉวยกินแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
หุยโธเธอไม่รู้จักซานตาคลอสหรอซานตาคลอสอะเขาใจดีเหมือน Chickypie นี่แหละ
ใช่ครับ พี่ Chickypie ผมอยากกินน้ำครับ
แล้ว อุ้ยได้เลยจ้ะแจ็คกี้เธอไปเอาน้ำให้เบนหน่อยแล้วเดี๋ยวเอามาให้เบนที่ข้างนอกนะเดี๋ยวฉันจะให้เบนอ่ะนั่งเล่น Play-Doh อยู่ข้างนอกก่อนงั้นอ่ะมาเหนื่อยๆอ่ะไปนั่งข้างนอกเลยไป นั่งเลยเด้อ โอ้โหโอ้ยไทดัสนี่รู้ไหมอันนั้นน่ะมันของหนูก็จริงอ่ะก็ให้เบนมันเล่นหน่อยมันอ่ะน่าสงสารนะเธอ
นี่เธอแหกตาดูลูกเธอก่อนสิมันซึมขนาดเนี้ย
หุย
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกนี่
อากาศมันหนาวแน่ เขาก็คงจะงอแงตามประสาเด็กมันอ่ะนี่เธอเอาน้ำให้เบนเร็วๆนะ เดี๋ยวฉันอะไปดูชาเลตกับคุณนายมันหน่อยว่าดูแลลูกฉันสองคนนั้นดีหรือเปล่าเธอน่ารักมาก
ไม่เป็นไรนะลูกนะน้ำใจอ่ะยิ่งให้ยิ่งได้นะลูกนะโอเคไหม อย่าชิคChickypie นะเห็นไหมแจ็คกี้ว่าแล้วค่ะทุกคนมันต้องเป็นแบบนี้อีกแน่ โอเคโอเค
นะครับผม
ใช่มันเล่นของรักของลูกไม่ได้ เราจะไม่ยอมใช่ไหมลูก ดูสิเสียงตอบยังไม่มีเลยคอยดู
เฮ้ยชิคกี้พายใจดีจังเลยก็อยากเป็นลูกชิคกี้พายจังเลย
นี่ ใช้ฉันนี่กับใช้อะไรก็ไม่รู้ คอย เจออะไรแล้วค่ะทุกคน แค่เนี้ยมันคงจะซาบซ่าไม่พอหรอกนี่ น้ำมะนาวแท้ ก็เทลงไปเลยสิจ๊ะ ไหนขอชิมหน่อยสิ มันยังซาบซ่าไม่พอ นี่เราจะชูรสด้วยน้ำมะนาว ดูความซาบซ่าของมันสิ รับรองว่า เบนมอเนี่ยจะต้องร้อนรุ่มร้อนรุ่ม อ่ะเบนมอหนูเนี่ยเล่นน่ะคงจะเหนื่อยใช่ไหมล่ะงั้นน่ะ ป้าเอาน้ำอัดลมหวานๆซาบซ่ามาให้ดื่มเยอะๆเลยนะ
ขอบคุณนะป้าแจ็คกี้
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะกินเข้าไปเยอะๆนะจ๊ะ เอาเลยเอาเลยกินเลยสิกินเลยกินให้ดูหน่อย อุ้ย
อันนี้น้ำอะไรทำไมรสชาติแปลกๆ
ก็น้ำอัดลมทั่วไปนั่นแหละจ้ะไม่มีอะไรหรอกกินลองชิมเข้าไปอีกสิกินเยอะๆเลย
โอ้ยน้ำอะไรเนี่ยเปรี้ยวเปรี้ยวพี่ชิคกี้พาย
สมน้ำหน้าสะใจนะโอ้ยไปดูไทยรัฐดีกว่า
พี่ชิคกี้พาย
อะไรหรอ
พี่แจ็คกี้เอาน้ำอะไรให้ผมกินก็ไม่รู้
เอ้า แจ็คกี้ไม่ได้เอาน้ำโค้กที่ซื้อมาให้หรอ
ไม่ครับมันเหมือนน้ำมันเสียแล้ว
โอ๊ยไม่เป็นไร หรอกงานอ่ะเบนอ่ะอยู่กับคุณนายแล้วก็ชาเลตหน่อยนะหูยนี่เธอถ้าฉันมีลูก3 คนเนี้ยฉันอ่ะคงจะ happy อ่ะนี่รู้หรือเปล่าไทดาสอะโดนในจิกกี้อ่ะมันตามใจจะเสียคนละเบน แจ็กกี้อ่ะคงไม่ตั้งใจหรอกอาจจะเป็นน้ำอัดลมที่มันหมดอายุแล้วก็ได้งั้นฝากดูน้องชาเลตก่อนนะคะ
ค่ะ
นี่แจ็กกี้
ป้าจัดการให้เลย
นี่ เธอเมื่อกี้อะเธอเอาน้ำเสียๆให้เบนเหรอนี่เธอแกล้งเบนใช่ไหม
เอ้าเปล่านี่ก็น้ำอัดลมอ่ะมันก็มีรสชาติเป็นอย่างนั้นแหละจะมาโทษฉันได้ยังไง
ไทดัสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่จะไปดูน้ำก่อนอ่ะอยู่กับแจ็กกี้ก่อนโอเคเดี๋ยวมา อุ้ย ต้องเป็นฝีมือแจ็กกี้แน่ๆที่แกล้งเบนอ่ะ
ไทยรัฐ จัดการ
นี่แจ็กกี้
อะไร
เมื่อกี้ฉันไปชิมเรียบร้อยแล้วนะน้ำนั่นน่ะมันไม่ใช่ดี
นี่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าดีหรือไม่ดีอ่ะแต่ฉันก็ทำตามหน้าที่ของฉันแล้วจบทุกอย่างเคลียร์ไม่มีข้อสงสัยบ๊ายบาย
รู้ละ
นี่สมน้ำหน้า
ฉันรู้ละเธอไม่ต้องพูดอ่ะ ลองกิน
อะไร
เธอกินได้หรือเปล่า
ไม่ จะให้กินได้ยังไง นี่ทำมาแกล้งฉันทำไมเนี่ยฮะ
เอ้าก็หลักฐานมันคาตาเธอแกล้งเบนใช่ไหมนี่ทำไมเธอนิสัยแย่แบบนี้
งั้นเธอก็ช่วยดูแลลูกเธอให้มันดีเท่ากับเด็ก3 คนนั่นหน่อยสิ
ไทดัสมา นี่ไทดัส แม่ไม่ได้บอกว่าไม่รักลูกนะแต่ลูกอะจะเสียคนเพราะแจ็คกี้นะนี่อะเล่นกับแมวตรงนี้ก่อนอะเดี๋ยวแม่จะไปซื้ออาหารก่อนอะไร โอเคโอเค เดี๋ยวแม่จะไปซื้ออาหารก่อนโอเคงั้นก็อยู่กับแจ็คกี้ก่อน เดี๋ยวฉันไปซื้อกับข้าวก่อนนะเดี๋ยวเบนอะมันจะหิว
นี่แล้วไม่ดูแลลูกเธอหน่อยเหรอ โอ้ไม่เป็นไรนะลูกนะโอ้ไม่เป็นไรนะให้นะโอ้ไม่เป็นไรโอเค
โอเค เบนจะหิวหรือยังเนี่ย อันนี้เบน
อ้าวชิคกี้พายมาแล้วเหรอ
หิวหรือยัง
เบนหิว
นี่ออกมากินข้างนอกสิเนี่ยแม่ซื้อพิซซ่ามาให้
อ๋อครับเดี๋ยวผมออกไปครับ
โอ้ย
โอ้ พิซซ่า
อ่ะนี่ถาดหนึ่งอ่ะเบนอ่ะกินคนเดียวเลยนะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเนี่ยทุกคนมันหิวอ่ะนี่ลองชิมสิ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อ่ะงั้นอ่ะเบนอ่ะเอาไปนั่งกินที่โน่นคนเดียวเลยปะ
นี่เบนใครซื้อพิซซ่าให้เธออะ
Chickypie
แบ่งให้ไทดัสหน่อยสิไทดัสอะยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยนะ
ก็ได้ก็ได้ อ่ะ
เอาไหม กินไหม
จริงมั้ย
นี่เบนเธอรู้ไหมว่าเธอมาแย่งความรักไปจากไทดัสดูสิไทดัสอะได้กินขนมโรงเรียนเนี่ย ข้าวก็ยังไม่ได้กินเธอจำไว้นะทุกอย่างที่เธอได้ไปอ่ะมันคือของไทดัสโดยชอบธรรม
แต่เบนยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะป้าแจ็คกี้ เป็นอะไรของเขาเนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่พิซซ่าเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะหนึ่งถาดอ่ะอิ่มละ ที่นี่อากาศดีจังเลยอ่ะอยากอยู่ที่นี่ตลอดไปอ่ะ นั่งแช่เท้าในนี้ดีกว่า
อ้าวเบนอยู่ตรงนี้นี่เองนี่คุณนายซื้อขนมมาฝากเยอะแยะเลยเนี่ย
คุณนายกับชิคกี้พายใจดีจังเลยไม่เหมือนป้าแจ็คกี้อ่ะ
จริงเหรอปากหวานจังเลยนะเบนมาเรามานั่งกินตรงนี้ดีกว่ามานั่งก่อน
จริงนะคุณนายป้าแจ็คกี้อ่ะเหมือนไม่ชอบเบนเลยนะ
เบนคิดมากไปหรือเปล่า
แต่มันจริงนะเบนรู้สึกได้ เบนยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ยจริงเหรอเบนไม่ต้องคิดมากนะอยู่ให้สบายนะคิดว่าเป็นบ้านของตัวเอง
ครับ
กินให้อิ่มเลยนะถ้าไม่พอเดี๋ยวป้าจะซื้อขนมมาฝากอีกเยอะๆเลย
เอาไว้รักคุณนายจังเลยขอบคุณครับ
จ้า
สงสัย ลูกแฝดสาวของฉันอ่ะคงนอนไปละแล้วนี่ดูสิทุกคนวันนี้มันเป็นวันแห่งสีชมพูนะคะโอ้ยน่ารักอ่ะทั้งเบนทั้งคุณนายมันน่ารักจังเลยอ่ะอุ้ย ฉันเป็น วงเป็นแคทแย่เนี่ยนี่ลืมซื้อขนมมาให้ดีนะคุณนายอ่ะซื้อมาก่อน
อุ๊ย เธอกินด้วยกันสิ
เยอะมากเลยนะ
ใช่
อุ้ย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 ตกตกตกโอ้นี่เบนถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยไปซื้อกับคุณนายนะโอ้ยสนุกจังเลยอ่ะเธอ่
ใช
โอ้ยเบนนี่น่ารักจังเลยอ่ะ
วันนี้บรรยากาศดีด้วยนะ
ใช
อุ้ยเธอ่ดูสิเราอ่ะพิงกี้พิงกี้มากเลยนะโอ้ย
อุ้ยใช่ เหมือนนัดกันเลยอ่ะ
นี่ไง อ่ะเล่นกับป้าเนี่ยอ่ะ เล่นเข้าไปเลย ไม่เป็นไรหรอกนะแม่เขาอ่ะก็แค่อยากจะมีคนดูแลเพิ่มแหละไม่เป็นไรไป แบบนี้อ้ายเฮ้ยแบบเนี้ย เสียงอะไรพวกนั้นอุ้ย คุณนายซื้อขนมมา เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวก็คงมีมาให้ไทดัสแหละคงไม่ลืมหรอกมั้ง เดี๋ยวหนูจะได้กินขนมแล้วนะลูกรอแป๊บนึงนะกินขนมไหม โอเคกินนะคะเดี๋ยวรอมาก่อน โอ้ยดูสิไทดัสขนมน่ะ จะได้กินลูก
ไป มีความสุข อ้าวไทดัสอยู่ด้วยเหรอ ป้าไม่ได้ซื้อขนมมาเผื่อนึกว่าไทดัสไม่อยู่บ้าน ไปเดินไปนั่งกินบนโต๊ะนะคะ
นี่เดี๋ยวก่อนสิ
นี่อะไรอ่ะ
นี่ ก็ทำไมไม่แบ่งให้ไทดัสนิดนึงอะไทดัสรอกินขนมนะเมื่อกี้
เอ้าจริงเหรอโอ้ฉันไม่รู้เลยว่าไทดัสอยู่บ้านอ่ะแต่เนี่ยฉันซื้อมาให้เบนหมดเลยนะ
คุณนายคะไปอยากกินอันนั้นเอามาให้หน่อย
นี่
โอเคโอเคเบน
เป็นกันทั้งหมดเลยนะทั้งบ้านเลย หนูไม่ต้องไม่เป็นไรนะลูกโอเคไหม โอเค ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวป้า หาซื้อขนมให้นะลูกนะ
ไอ้ดาอะไรของยูเนี่ย ไอเริ่มไม่ชอบยูแล้วนะรู้เปล่า อ้าวเบนไอ้ดาสตาร์ทเล่นเกมคนเดียวเลยโอ้ยเป็นไงมั่งนี่นอนหลับสบายไหมอ้าวคุณนายมาตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้เธอ
โอ้ย นี่ มาได้สักพักแล้วแหละ
นี่ฉันว่านะวันนี้อากาศมันร้อนๆน่ะเบนเล่นน้ำไหม
เล่นครับ
อุ้ยอยากเล่นใช่ไหมอุ้ยชิดา โอ้ยเบนน่ารักจังเลย ดูด้วยนี่แก้มตุ๋ยยุ้ยนุ้ย โอ้ย ก็ถ้าจะเล่นก็เล่นดิเดี๋ยวแม่จะพาเบนอะไปเล่นน้ำ
แต่ Chickypie พาไทดัสไปก็ได้นะ
ก็ได้ก็ได้งั้นอะไปนี่เธอให้เบนอะไปเล่นน้ำก่อน
โอเค ไป เราไปเปลี่ยนชุดกันก่อน
เอ้าไปนะถ้าจะไปก็ไปสิ เอ้าเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเหรองั้นน่ะเบนลงเลย
ลงเลยเบน
อะไรเหรอเบน
น้ำเย็นน่ะ Chickypie เบนไม่เล่นแล้วได้ไหม
โอ้ยได้สิไม่เล่นก็ได้เอ้าแล้วไทดัสล่ะเอ้าจักกี้
โอ้ยเย็นไปเหรอ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
นั่นน่ะสิ
นี่ฉันไม่ให้ไทดัสเล่นน้ำหรอกนะอากาศเย็นแบบเนี้ยเดี๋ยวหลานก็เป็นหวัดหมดคิดอะไรกันอยู่เนี่ยฮะจะทำให้หลานเป็นหวัดหรือไงอย่าพวกนี้ดิ
เบนอากาศมันดีอ่ะ นี่เราไปที่อื่นดีกว่านี่ไปดีกว่าไปงั้นอ่ะฉันอ่ะจะพาเบนอ่ะไปเที่ยวข้างนอกสักหน่อยเธออ่ะก็ดูแลไทดัสหน่อยนะไปคุณนาย
ไปด้วย
<laughs> นี่วันนี้ พาไปเที่ยวดีกว่า
นี่เธอ
เดี๋ยวก่อน
เธอเที่ยวข้างนอกอ่ะก็พาไทดัสไปด้วยสิ
นี่ ฉันขอ
อะไร
ฝากดูไทดัสมันหน่อยไทดัสอะอากาศมันหนาวอากาศเย็นแบบนี้ออกไปข้างนอกอ่ะเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะจ๊ะ
เล่นลิ้นนักนะ ได้ฉันพาไปเองก็ได้ไปเองก็ได้ไปบอมบี้ใช่ไหมลูกโอเค
โกโก้
ทุกคนเอ็นดูไทดัสเนาะดูสิไม่มีใครรักอ่ะทุกคนอ่ะก็รักไทดัสหน่อยนะคะใครรักไทดัสอะทิ้งคอมเมนต์บอกด้วยนะคะโอ้